ซอยล้างจานแล้วก็เอาบุญนำกันจ้ะพี่น้องมาเด้อ ซอยกันจ้ะซอยกันคนละไม้ละมือนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ดูแล้วคนละไม้ลำซอยกันคนละไม้ละมือ แต่ละคนก็ซอย ดากไผมาคือใหญ่ที่บังหัน เต็มจอโทรศัพท์ข้อยเลยว่า จะมาการ ลงมาล้างถ้วยจ้ะพี่น้อง ผู้อยู่เทิงเทิงก็มีข้างบน อยู่เทิงวัดเนาะจ้ะเนาะอยู่บนวัดก็ ช่วยกันทำเอาคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย เอาบุญจ้ะเอาบุญพี่น้อง เฮฮาม่วนตลก มีความสุขกันมากๆจ้ะพี่น้อง ซอยกันล้าง เด้อ เฮฮาม่วนตลก มีความสุขกันมากๆจ้ะพี่น้อง ซอยกันล้าง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเด้อจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้าบ๊ายบายเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนะจ๊ะพี่น้อง แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เนาะ ช่วยกันทำเอาคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย เอาบุญจ้ะเอาบุญพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นให้กันด้วยจ้ะพี่น้อง แสดงความคิดเห็นกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเด้อจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้าบ๊ายบาย ช่วยกันคนละไม้ละมือเด้อจ้ะพี่น้อง มีล้างถ้วยล้างชามก็มี ผู้เพิ่นถ้าอยู่ เอาบุญก่อนจ้าพี่น้อง เอาบุญนำกันมาเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนะจ้ะพี่น้อง แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เนาะ อย่าลืมกดหัวใจให้ช่องนำเด้อพี่น้องเด้อ หัวใจนำจ้า ขอขอบพระคุณอย่างมากมายจ้า ลงมาล้างถ้วยจ้าพี่น้อง ผู้อยู่เทิงเทิงก็มีข้างบน อยู่เทิงวัดเนาะจ้ะเนาะ อยู่บนวัดกัน กันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายเด้อจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บ๊ายบายเนาะจ้ะเนาะ แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เนาะจ้ะพี่น้อง ปังเด้อจ้ะเด้อ พี่น้อง เอาล่ะจ้ะพี่น้อง ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ จังเจอกัน ทั้งวัดก็มีจ้ะพี่น้อง ทำความสะอาดนะถูพื้นนำจ้ะ ถูพื้นแน่ ทำความสะอาดแน่ ช่วยกันมองหันเนาะจ้ะเนาะ เอาบุญก่อนจ้าพี่น้อง เอาบุญนำกันมาเด้อพี่น้อง ทั้งวัดก็มีจ้ะพี่น้อง ทำความสะอาดนะถูพื้นนำจ้ะ ถูพื้นแน่ ทำความสะอาดแน่ ช่วยกันมองหันเนาะจ้ะเนาะ ปังเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง เอาล่ะจ้ะพี่น้อง ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ จังเจอกันปังเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง เอาล่ะจ้ะพี่น้อง ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ จังเจอกัน ช่วยกันจ้ะพี่น้อง ช่วยกันล้างจ้ะ ดูแล้วมีความสุขจ้ะ เบิ่งแล้วมีความสุขต่างเว้ากันเสสารธรรม ดูแล้วคนละไม้ลำซอยกันคนละไม้ละมือ แต่ละคนก็ชอบ <laughs> มาโซดาก <laughs> มาโซดไก่เสียมาหัน มือของจังคักตกพี่น้องว่าหัน เนาะ ผู้หนึ่งอยู่เทิงผู้หนึ่งอยู่ตารางจ้า ช่วยกันคนละไม้ละมือ ผู้เอาอาหารให้คุณ เลขาคุณ เป็นจั่งใดเนาะ อ้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยจ้ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยจ้ะพี่น้อง แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เนาะ เด้อ เด้อ บ่ไอ้รักษาบริเวณก็มีจ้ะ ช่วยกันจ้ะพี่น้อง ช่วยกันล้างจ้ะ ดูแล้วมีความสุขจ้ะ เบิ่งแล้วมีความสุขต่างเว้ากันเสสันทำมีล้างถ้วยล้างชามก็มี ผู้เพิ่นถ้าอยู่ กินแล้วก็พากัน ทำความสะอาดจ้าพี่น้อง ปังเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง เอาล่ะจ้ะพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ้ะในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะจังเจอกันเนาะ ช่วยกันคนละไม้ละมือเด้อจ้ะพี่น้อง ดากไผมาคือใหญ่ที่มันหัน เต็มจอโทรศัพท์ข้อยเลยว่า จะมากัน กินแล้วก็พากัน ทำความสะอาดจ้าพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ปังๆเด้อจากคลิปนี้ก็ได้ ยายจ้าปัง ปังเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง เอาล่ะจ้ะพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ้ะในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะจังเจอกันช่วยกันจ้ะพี่น้อง ช่วยกันล้างจ้ะ ดูแล้วมีความสุขจ้ะ เบิ่งแล้วมีความสุขต่างเว้ากันเสสันทำ เป็นจั่งใดเนาะ อ้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยจ้ะพี่น้อง ลงมาล้างถ้วยจ้าพี่น้อง ผู้อยู่เทิงเทิงก็มีข้างบน อยู่เทิงวัดเนาะจ้ะเนาะอยู่บนวัดก็ กินแล้วก็พากัน ทำความสะอาดจ้าพี่น้อง ดากไผมาคือใหญ่แท้บัดหั้น เต็มจอโทรศัพท์ข้อยเลยว่า จะมากัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นให้กันด้วยจ้ะพี่น้อง แสดงความคิดเห็นเด้อ เฮฮาม่วนตลก มีความสุขกันมากมากจ้ะพี่น้อง ช่วยกันล้าง ล้างอู้ล้างอยู่เทิงวัดปัดกวาดเทิงวัดจ้ะ ปัดกวาด กินแล้วต้อง